เฮาก็เฮ็ดให้มันออกโลดเพราะว่าน้ำมันบกอกมันดึงมาไว้แล้วคันเฮาเฮาบ่เฮ็ดนี่มันสิวนกลับอีก
ของพ่อคนนี้
คืนเป็นพัน
โอ้โหได้มากี่โล
อ่าพ่อเท่
ได้สอง
ได้ผลอยู่ด้วยแล้วเนาะ หน่อยๆ
นี่อันนี้มั้ง
พ่อ พ่อเบิ่งเดี๋ยวของเองเด้อบานเก่งเลยเด้อบาน
นี่บรรยากาศนะครับเดี๋ยวมาดูกัน
เล่า
เกือบนางเอกเลย
มาดูมาดูอันนี้มาดูอันนี้
อืม
สุดยอดเลยนี่
นี่ละ
เซลล์มะเร็งระดับหนึ่งเนี่ยแล้ว
เซลล์มะเร็ง
นี่เซลล์มะเร็งออกมาเลยถ้ามันบ่มามันสิเป็นก้อนซีดเด้
นี่นี่นี่ของคนนี้ มาดูให้ว่าได้อะไร
ว่า
ท้องฟูบ่ได้อีแม่นี่
บ้างนะฮะ
ฮะ
เออบ่จะทายดีบ่
บ่อันพายดีโพด
นิ้ว
เซลล์มะเร็งอย่างเดียว
ทายดีเออไขมันตัวนี้พร้อมตับ
อืม อืมฉันอยากได้
เออทุ่งน้ำดีก็ออกมาน้ำกัน
ยังว่าฉันอยากได้อัน
ออกมาเป็นอะไรตัวนี้
นิ้วบ่แม่
อิหยังกว่านิวนะ
แม่นเซลล์มะเร็งก็ออกหลาย
ไอเซลล์มะเร็งนิ่วในถุง
เออมันเอาหลายๆ
เออไขมันจาก
น้ำดี
อือฮึ
ไขมันพอกตับ
ลำไส้
เออ
อ่า
นะครับ
ไขมันพอกตับ ในถุงน้ำดีอ่ะแม่เทบัน
แล้วก็เททิ้งนะครับนี่คือบรรยากาศนะครับอีกท่าน
แม่ยัง
ไปเรื่อยๆเนาะ
หนึ่ง
ค่ะ